Right now ที่กูมาจากดินไม่ได้มาจากดาวปลูกข้าวกินไม่ได้ขอให้แค่มาใส่ทานแต่ตอนนี้กูคงที่จะ run อีกยาว กูมีฝันที่ต้องไป นั่นอีกยาว do more than eat ตอนที่ขดข้าวใส่จานจินตนาการในความ think ที่กู want banner เข้ามาใส่ อยู่ในเท้าที่กูใส่จน see don't you แม่งต่ำกว่าหัวไหล่มึงยังคงพูดมากจนกูมองไม่เห็นลิ้นไก่มึงคงจะ want เช้าทำเป็นเดินยักไหล่แต่ she งอนมึงแล้วทำเป็นตัวงอนไก่แต่มึงยังเด็กน้อยที่มองไม่เห็นพระจันทร์ตอนกลางคืนยังเต็มร้อยไฟในห้องยังสว่าง แต่ตากูมันมีน้อยคล้ายเด็กน้อยชาวจีน แต่เธอคงไม่ปิ๊งกับแบงค์100น้อยกิน สิ่งที่กูคิดกูจะทำให้เป็นจริง และตอนนี้กูพร้อมที่จะบิน และสิ่งที่กูทำต้องมีกิน และกูก็ไม่สนคำที่มึงพูดกัน Right now ที่กูมาจากดินไม่ได้มาจากดาวปลูกข้าวกินไม่ได้ขอให้แค่มาใส่ทานแต่ตอนนี้กูคงที่จะ run อีกยาว กูมีฝันที่ต้องไป นั่นอีกยาว do more than eat ตอนที่ขดข้าวใส่จานจินตนาการในความ think ที่กู want banner เข้ามาใส่ อยู่ในเท้าที่กูใส่จน see don't you แม่งต่ำกว่าหัวไหล่มึงยังคงพูดมากจนกูมองไม่เห็นลิ้นไก่มึงคงจะ want เช้าทำเป็นเดินยักไหล่แต่ she งอนมึงแล้วทำเป็นตัวงอนไก่แต่มึงยังเด็กน้อยที่มองไม่เห็นพระจันทร์ตอนกลางคืนยังเต็มร้อยไฟในห้องยังสว่าง แต่ตากูมันมีน้อยคล้ายเด็กน้อยชาวจีน แต่เธอคงไม่ปิ๊งกับแบงค์100น้อยกิน สิ่งที่กูคิดกูจะทำให้เป็นจริง และตอนนี้กูพร้อมที่จะบิน และสิ่งที่กูทำต้องมีกิน และกูก็ไม่สนคำที่มึงพูดกัน Right now ที่กูมาจากดินไม่ได้มาจากดาวปลูกข้าวกินไม่ได้ขอให้แค่มาใส่ทานแต่ตอนนี้กูคงที่จะ run อีกยาว กูมีฝันที่ต้องไป นั่นอีกยาว do more than eat ตอนที่ขดข้าวใส่จานจินตนาการในความ think ที่กู want banner เข้ามาใส่ อยู่ในเท้าที่กูใส่จน see don't you แม่งต่ำกว่าหัวไหล่